ตื่นเต้นกับเสียงนี้ หัวใจที่สูบฉีดได้แรงกว่าเดิม กับงาน มิตไมล์ เฟสติวัล ทดสอบความแกร่งของแชมป์บนสนามสุดโหด ที่จำลองมาให้คุณได้สัมผัสและเร้าใจไปกับความเร็ว
ตื่นเต้นครับเป็นครั้งแรกนะครับ ก็สนุกดีครับพี่เขาก็ขับเก่งมากเลยครับ
จากนักแข่งตัวจริงที่จะทำให้คุณต้องหยุดหายใจ
ไม่เคยคิดว่ามันจะขึ้นเนินได้ถึงขนาดนี้
ทั้งรถทั้งนักแข่งเอาอยู่อะแรงแรงมาเยอะ
เครื่องยนต์สุดยอด
ชอบเทคโนโลยีที่มีอยู่ในรถนะครับ
แกร่งแล้วก็คุ้มค่า
ปลดปล่อยความมันกับคอนเสิร์ต Golf F Hero และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย
พนักงานที่นี่ทุกคนต้อนรับอบอุ่นดีครับ
อยากให้คนที่ไม่เคยขับมิตซูบิชิเนี่ยลองมาดูนะฮะ
พร้อมให้คุณพิสูจน์ความแกร่งได้แล้วทั่วประเทศ วันนี้ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก Mitsubishi Triton คันแกร่งต้องลอง
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.